เจ้าอาวาสอยู่ไหมคะ
ท่านอยู่บนศาลาปะเดี๋ยวลุงพาไป ท่านเจ้าอาวาสครับ มีคนมาหา
ใครมาหาหรือโยม
สีกากอล์ฟครับ
ชาวบ้านไม่เอาฉันชอบเด้ากับพระชาวบ้านไม่เอาฉันชอบเด้ากับพระ ได้ผัวมาตั้งหลายคนวกวนจนปวดศีรษะ บางรายหำเล็กเหมือนดวงลงพุงไม่ห่วงตัวเองเลยนะ พระคุณเจ้าฉันข้าวสองมืออย่างน้อยเท่าข้อมือยาวพ้นสะดือนะจ๊ะ พระชั้นผู้ใหญ่ยิ่งกำไรกับน้องพระชั้นผู้ใหญ่ยิ่งกำไรกับน้อง สีกาประเคนให้ถ้าถูกใจฉันเลยนะคะ สะสมพระเครื่องเปลืองเกินไป ฉันสาวรุ่นใหม่ชอบหม่ำหำพระ อยู่กุฏิแอร์เย็นฉ่ำใจสนุกจริงๆ featuring กับพระ รูปนี้ผ่านไปนิมนต์รูปใหม่มาทำผัว เงินใช้ก็ชั่วทอดกฐินยังไงล่ะ จบปะเรียนเก้าใครเคยได้เอาสักกี่รายภูมิใจในธรรมที่ฉันได้อมหำพระ เงินทอดผ้าป่าก็ได้มาอย่างง่ายได้เป็นมงคลดีดีได้กินอสุจิของพระ
กอล์ฟมาแล้วค่ะ
ลูกวัดไม่เอาต้องระดับพระครูลูกวัดไม่เอาต้องระดับพระครู
สีกากอล์ฟ
เวลาเสียวลำบากใจ ผมไม่มีสักเส้นเลยล่ะ ฉันต้องเอามือข่วนข้างหลังหลวงพ่อไม่เคืองเรื่องบิดใบหูพระ ห่มสบงแล้วทรงพลังหลวงพ่ออึดจังเอาทั้งคืนเลยนะ
แย่แล้วแย่แล้วหลวงพ่อหายไป โอ้ย กูขี้อยู่
ชาวบ้านทั่วไปจะเอาทำไมมาเป็นผัวอนาคตไม่ชัวร์แถมยังมัวคุณรู้ปะ ได้เจ้าอาวาสไม่ต้องเที่ยวซักกางเกงในไม่เหมือนลีวายจีวรไม่ต้องรีดนะ ผัวคารวาสเมาสุราและเล่นไพ่พระสวดไปคลางไปเทียนเล่มใหญ่ด้วยนะจ๊ะ ว่าเธอ ว่าเธอถ้าได้ผัวพระแล้วจะตรัสรู้ถ้าได้ผัวพระแล้วจะตรัสรู้ รู้ปู รูปูรูเปี้ยว ใครหวังรู้เยี่ยวไม่ได้ไปนิพพานเชียวละ บางองค์ชอบประตูหลังก้องโค้งสายเหลือง อย่าเคืองนะพระ รูปดีๆก็ยังมีถมไป จะไหว้องค์ไหนเลือกเอาเองนะจ๊ะ เลือกเอาเองนะจ๊ะ เกิดเป็นชายชาตรี เอาแม่ชีเถิดนา
เงี้ยเห็นไหมสีกากอฟอย่างเงี้ยก็ไปโทษแต่ก๊อฟก๊อฟก๊อฟ
ครับ
ถ้ามึงไม่ให้ความร่วมมือมันจะได้เลยต้องมองในยะกูว่ามีดีอีกซะอีกกูอยากให้มีสีกากอล์ฟนี่สัก100 คนอย่างเงี้ย
ทำไมครับหลวงตา
พระมันจะได้รู้ว่าใครอยู่ใครไป
ตาม
พิสูจน์สินี่บวชมาโอ้แล้วหลอกชาวบ้านเขามานาน
พี่ จะถูก
มันมีมานานแล้วแต่ว่าตอนนี้มันหน้าด้านกันเยอะไปโดยเฉพาะพระมีแต่พระระดับผู้บริหารน่ะพูดถึงล่ะมันยังมีผู้ซ่อนอยู่อีกเยอะเชื่อกูสิ มึงเชื่อไหมพระเราเนี่ยต้องประจานตัวเองมีพระองค์หนึ่งเมื่อสมัยก่อนไปจับผู้หญิงหยอกล้อกับผู้หญิงอ่ะ2 ต่อ 2ผัวเขาไปเจอผัวเขาก็จบสิก็พระองค์นั้นลูกศิษย์ลูกหาก็ลุมมากเขาพอไล่ไปไล่มาพระองค์นี้ไปเสพหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามีแน่นอนกับเมียมันมีหลักฐานมีอะไรหมดตอนแรกพระก็ไม่รับนะพอเขามีหลักฐานเขาว่ารับแค่สังฆาทิเศษแค่พลาดไปแล้วหยอกล้อได้จับต้องตัวอะไรประมาณนี้อย่างนี้มันตกไม่ตกถึงจะไปเข้ากรรมบริวารกรรมไม่ตกเพราะมันมีเจตนาปกปิดไม่ใช่ชิงศึกหรอกต้องศึกก่อน
ไม่ใช่ชิง
ไปทำอย่างเงี้ย
หมายข่าวมาปุ๊บสึกก่อน แล้วก็ค่อยกลับมาบวชใหม่ได้ไหมครับ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ศึกหนีคดีสมมติอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้มันเรารู้ไงเราทำอะไรเรารู้ไงมันต้องดูใจตัวเองดูเจตนาตัวนี้แล้วมึงไปอยู่ได้ยังไงล่ะมึงไปเอากับผู้หญิงแล้วอ่ะนี่คือเจตนาปกปิดจะหาความเจริญในธรรมไม่มีหรอกใจมันมืดบอดใจมันดำมันมืด
ปริวาสก็ไม่ได้ ไม่เกี่ยวกับปาราชิกแล้วมันเกี่ยว
ไม่เกี่ยวหรอกมันตั้งแต่วันที่มันทำแล้วแต่สึกไม่สึกมันก็สึกอยู่แล้วมันก็ปาราชิกอยู่แล้วไงสิ้นจากความเป็นพระอยู่แล้วเพียงแต่พวกกลุ่มพวกนี้หน้าด้านไง
ไม่ยอมรับ
มันต้องมีอีกอฟนี่หลายๆคนกูว่านี่มากกว่าที่อยู่ในคลิป 80,000 คลิปอะเสพแบบอยู่คาพระเหลืองก็มีมันยังไม่อายอีกแล้วนะโอ้โหจนกว่าจะหาหลักฐานได้เห็นไหมแบบนี้มันไม่เหมาะกับสมณะเลยไม่เหมาะกับความเจริญในทางนี้หรอกเข้าใจไหมพระเราเนี่ยประจานตัวเองเหมือนปลงอาบัติแสดงเลยไปสารภาพเหมือนพระวัดเราเนี่ยวันหนึ่งไปบอกเลยหลวงตาผมทำผิดตัวนี้นะประจานต่อหมู่คณะเลย
ถ้าอย่างนี้ยังได้
ให้มันอับอายมันนะให้มันเข็ดหลาบทำโทษพระสังฆาทิเศษเนี่ยขนาดแค่ไปจับแต่ต้องกายหญิงเนี่ยตั้งต่อเณรเลยนะมาให้รับประเคนของ
ขั้นนั้นเลย
มาให้ร่วมสังวาสกับทำโทษขนาดนั้นเลยนะ
หมู่คณะก็ไม่ได้เลย
แล้วว่ามีอาคันตุกะออกมาต้องมาประจานตัวเองผมทำผิดผมซักว่าวครับผมช่วยตัวเองครับ
ต้องบอกเลยครับ
ต้องบอก
คนแปลกหน้าก็ต้องบอก
ถ้าพระอาคันตุกะมานี่คือการทำโทษถ้าอยากหายนะประจานตัวเองการให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองชั่วหยาบตัวเนี้ยถึงจะเราลงความเป็นพระต่อไปได้
พระต่อไปได้
แม่
มันน่าสงสัยเนาะ ผู้หญิงคนเดียว ทำไมมีคนรุมรักเยอะขนาดนี้ สวยเหมือนนางสาวไทยเราก็จะไม่ว่านะครับ แต่เธอไม่ได้สวยเหมือนนางสาวไทยนะครับ เห็นหุ่นเธอหรือยังนะครับ หลายคนคงเห็นแล้วเนาะ เธอไม่ได้หุ่นดีละหุ่น slender นะครับ แต่ว่าทำไมนะครับ ไปหลงจิ้มกันขนาดนี้ โอ้โห งงมากนะครับ หลงหัวปักหัวปำนะครับ หลงจนได้เอาบักเหงกเขกหัวนะท่านผู้ชม เขกก็ไม่เจ็บนะครับ เพราะว่ามันรักท่านผู้ชม <laughs> นี่นะครับ ผมเห็นสองรายนะครับ ท่านเรวัตนี่ก็ชื่นชมนางอันนี้นะ นางก๊อฟ แล้วก็พระสิ้นคิดนะครับ ก็ชื่นชมนะครับ นางก๊อฟนี่ท่านผู้ชม ก็คือนะครับ คือใครอาจจะมองว่าเป็นนารีพิฆาตก็ตามแต่นะครับ เป็นนางที่ไม่ดี เป็นนางชอบก๊อปปี้พระอะไรก็ตามแต่ ชอบแบล็กเมลพระอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ส่วนตัวผมแล้วนะครับ ไม่คิดเหมือนหลายๆ คนนะครับ ผมคิดว่าถ้ามีนางแบบนี้นะครับ อยู่ทุกจังหวัดนะครับ ให้นางเนี่ยนะครับ ตรวจสอบเลยนะครับ ว่าพระตัวไหนนะครับ หลงหอยอยู่นะครับ จะได้พากันสึกนะครับ สึกให้หมดเลยนะครับ จะได้มีแบบพระแบบที่ประชาชนเดินไปไหนก็จะได้กราบไหว้แบบ โอ้โห กราบแบบสนิทใจนะครับ แต่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชม คุณยังไม่รู้เลยนะครับว่าเหยื่อของนางก๊อฟเนี่ยนะครับ เป็นใครอีกนะครับ ซึ่งนางก๊อฟเธอก็ยังไม่ได้บอกนะครับ มีแต่รูปภาพนะครับ อยู่ในโทรศัพท์นะครับ รูปภาพ 80,000 รูป คลิปอีก 5,000 คลิป โอ้โหนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจน่ะ เหมือนดูหนังเอากันเลยนะ จะบอกให้ เพราะว่าเขาต้องไล่เรียงคลิปนะครับว่านะครับ คลิปเนี้ยนะหน้าตาเป็นใคร กว่าจะดูหน้าตาออกท่านผู้ชมเอ้ย ข้างล่างใส่กันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ หลายคนสงสารนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ แต่ว่าผมไม่สงสารนะ เขาน่าจะมีความสุขท่านผู้ชม คือนะครับ ได้คลิป <laughs> ได้ยินข่าวเขาบอกนะครับท่านผู้ชมนะครับ เขาเนี่ยนะครับแบ่งหน้าที่กันทำ ก็คือตำรวจนะแบ่งหน้าที่กันทำ ก็คือคนนี้เอาคลิปนี้ไปดู คนนั้นเอาคลิปนี้ไปดู 5,000 คลิปนะครับท่านผู้ชม ว่าปักหัวโล้นๆอยู่ในคลิปเนี่ยเป็นใครนะครับ เอาหน้าตามาเปรียบเทียบมันเป็นใคร แล้วจะได้ตามหาตัวมันเจอท่านผู้ชม <laughs> แล้วก็มาเจอเพลงนี้ท่านผู้ชม โอ้โห นะครับ เขาแต่งมาได้แบบนะครับ ทันท่วงทีทันเหตุการณ์จริงๆนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ไม่ได้มองว่าเขาพูดจังไรร้องจังไรนะครับท่านผู้ชม แต่ว่านะครับ เขาร้องเพลง เขาแต่งเพลงมานะ ให้เห็นภาพประชาชนชาวบ้านจะได้ไม่ต้องงง จะได้ไม่ต้องคิดมากนะครับว่านะครับ เพลงของเขาเนี่ยนะครับ คือฟังแล้วเห็นภาพเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดจริงๆ ไม่รู้ว่าเจ้าตัวเขาเป็นใครนะครับเนาะ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับเนาะ ที่ส่งคลิปเพลงมาให้นะครับ ร้องนะครับ โอ้โห ร้องได้ใจจริงๆนะครับเนาะ ร้องสื่อถึงนะครับ วงการสงฆ์ วงการผ้าเหลืองที่สั่นคลอนนะครับ สั่นสะท้านในเมืองไทยนะครับ ในช่วงนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ ผมว่านะครับ ผมว่าต้องมีคนนะครับ ตามทิดแย้มไปแน่นอนนะครับ ผมเชื่อนะครับ ตอนนี้ทิดแย้มนะครับ เขาก็ยัง ไม่มีคำตัดสินนะครับจากศาลนะครับ ผมว่านะครับสืบสวนไปสืบสวนมามีเส้นงงเส้นเงินเนี่ยท่านผู้ชม ตามกันละลุยละลุยไปเลยนะจริงๆนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับอย่างที่พระสิ้นคิดท่านพูดไว้ท่านผู้ชมเนี่ยมันหลอกประชาชนต้องนานให้ประชาชนเนี่ยหลงกราบหลงไหว้นะครับ แต่ที่จริงแล้วครับเป็นพระที่แบบนะครับไม่ใช่พระแล้วนะครับ ก็คือขาดจากความเป็นพระนะครับปาราชิกแล้วท่านผู้ชมนะ นะครับขาดจากความเป็นพระใครก็ไม่รู้นะครับ เอาลูกเอาหลานไปบวชแล้วให้ไอ้พวกนี้ครับเป็นอุปัชฌาย์ท่านผู้ชมมันไม่ใช่พระนะ <laughs> มันไม่ใช่พระนะครับมันทำก่อนหน้านี้แล้ว ลูกหลานใครบวชในช่วงนะครับ ช่วงปี2ปีมานี้โอ้โหจำหน้าค่าตาได้ใช่ไหมครับว่านะครับ ไอ้รูปพระนะครับที่คุณกราบไหว้กันอยู่แล้วก็ให้เป็นอุปัชฌาย์เนี่ยในโบสถ์นะฮะ ไม่ใช่พระนะ ลูกหลานท่านไปบวชกับใครก็ไม่รู้นะครับที่นะครับไปเอากันนะครับในผ้าเหลืองนะครับ ไปทำอะไรที่ไม่ดีโอ้โหแบบเห็นแล้วขนลุกท่านผู้ชมนะโอ้โหคนไม่รู้ก็คือผู้ไม่ผิดนั่นแหละท่านผู้ชมแต่ว่านะครับ มันไม่สมควรนะครับ จะไปนั่งเป็นพระอุปัชฌาย์แล้วก็จะให้โอ้ย นะครับหลอกนะครับ พวกนี้นะครับหลอกให้พวกเราหลงกราบมันนะท่านผู้ชมเข้าใจไหมนะครับ หลอกว่าตัวเองโอ้โหหน้าตาก็แบบนะครับถ้านิ่งๆนะไม่มีข่าวเราก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าหน้าตามันนิ่งมากท่านผู้ชมพวกนี้นะครับหน้าตานิ่งเหมือนอยู่ในศีลกินในธรรมที่ไหนนะครับ อยู่ในศีลนะครับ กินอยู่ในผ้าถุงนะครับท่านผู้ชมนะครับ กินอยู่ในกระโปรงนะครับ กินสารพัดที่จะกินนะครับท่านผู้ชมก็คือนะครับ สอนคนว่าอย่าทำบาปทำกรรมเรื่องนู่นเรื่องนี้อย่าไปลักเล็กขโมยน้อย อย่าไปมั่ว อะไร สอนนะครับ สอนเพราะว่ามันบวชนานมันท่องได้แบบ เต็มปากเต็มคำก็คือแบบไม่ต้องเปิดไม่ต้องกางหนังสือเลย มันสอนได้นะครับ แต่ว่านะครับที่จริงแล้วนะครับไอ้พวกนี้มันหลอกเราท่านผู้ชมโอ้โหหลอกนมหลอกนานหลอกจนนู่นแหละท่านผู้ชมนะครับ เริ่มตั้งแต่มีเงินจนแก่จนเฒ่าท่านผู้ชมต่อไปนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นนะครับ เรื่องร่างชายชรานะครับที่แบบนะครับอาจจะมีเงินมีทองอยู่แต่ว่านะครับสิ้นความศรัทธาของประชาชนนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะหากท่านใดเห็นคลิปเห็นข่าวเห็นการกระทำที่ห่มเหลืองแล้วไม่ดีนะครับส่งมาหาเรานะครับเนาะเราจะสารแหนให้ครบเลยนะครับว่านะครับพวกนี้นะครับมันจะได้ไม่ต้องไปทำกับใครอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวแล้วก็เป็นความสนุกสนานความบันเทิงนะครับ มาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องบางโอนได้สดับรับชมโดยทั่วกันหากเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ต่อๆกันไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ